เก็ตไปบ่ได้
น้อยคำนะ
อ๋อเด้อ
ซื้ออยู่ห้างนี่เอาไปซื้อห้าง
โง่สุด
ส่งเบียร์มาล้างเอา
เด้อเด้อให้พี่น้องจีกแล้วนี่จีกจีกอีหลีนี่
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไป
มันไงเฮาก็ตัดอืม
มีทางที่มีเขาบอกเขา
ทำใส่ชิ้นใส่
ออกมาอีกเขาออกมาเป็นเขาจับ
ใส่
อ้าวเมื่อกี้นี่ตำรวจออกมาเมื่อกี้นี่แม่นหรอ
เออตำรวจสองคน
เขาไล่อันนี้ได้ในลุงนี่ได้
นี่นี่
โอ้
โอ้ไม่ได้
อืม
เขาไล่เลยตำรวจไล่มาเนี่ย
เอาได้ขั้นไปทางนี้
เด้อโซโควิดกักตัวบ่มีแนวกิน ประหยัดกินออกตลาดบ่ได้ มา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 โอ้ตายแล้วสิเอาอย่างกินเนาะวันนี้
อันนี้ของ
กักตัวนะ
กล้วยว่ะ
เฮ็ด
หัว
เฮ็ดซุกกระย่านเปลือกไฟ
อืม
หัวใหญ่อันนี้เนาะ
ประหยัดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่งกักตัวเด้อออกตลาดบ่ได้มื้อนี้นะ
อืม
ก็เลยได้ค่าหัวกินเอง
อืม